มีใครเห็นจูจี้กันบ้างเนี่ย จูจี้หายไปไหนเนี่ย ไม่ใช่ไปวิ่งเล่นน้ำฝนแล้วเหรอ เฮ้ย อย่างอ่ะ โอ้ มารอที่รถเหรอลูก หนูอยากไปไหน ฝนมันตก ฝนมันตก มานอนรอ ได้ยินเสียงเห่าอ้องอ้องนึกว่าออกไปวิ่งเล่นน้ำฝน วิ่งเล่นฝน นั่นน่ะ ฝนลงเม็ดจะไปยังไงอ่ะ ฝนมันลงเม็ดนะลูก อยากไป แน่ ขึ้นรถอีกแล้ว คืออยากเที่ยวคักอยากเที่ยวแน่เนาะ เข้าบ้านก่อนไหม ฝนตกไปไม่ได้ลูก เข้าบ้านไหม เข้าบ้านไหมลูก เข้าบ้านหรือเปล่า ดมอะไรอ่ะ กลิ่นตัวเองนั่นแหละไม่เคยพาใครขึ้นรถเลย เข้าบ้านก่อนไหม ฝนมันตกไปไม่ได้เดี๋ยวไม่สบาย เข้าบ้านไหม ลงไหม ลงไหม จะลงไหม นอน นอนรอ รอให้ฝนหายเหรอลูก หึ ฝนหายค่อยไปนะ ไป อยากขึ้นรถ มีความสุขเหรอ พ่อพาขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนต่อไหน ชอบกินลมชมนกชมไม้ ชมเป็ดไก่หมาแมวข้างทาง ฮะ ไม่ ฮะ ทำไมอ่ะ ฝนมันตก มันไปไม่ได้ ฝนมันตก เข้าใจไหม จะเห่าทำไมโมโหเหรอ โมโหเหรอลูก เอ้า ก็ฝนมันตก มันไปไม่ได้ ไม่รู้เรื่องหรือไง วิ่งเองเลย วิ่งเองเลย อยากเปียกวิ่งเองเลย คัน ไปเองเลย ไปเลย ไม่ไปอีก ไปไหม ไปไหมดูสิ จะไปจริงเหรอ จูจี้จะไปจริงเหรอ ฝนตกนะ <laughs> ไปได้ไหม รอก่อน รอฝนหายก่อน เห็นไหมว่า เห็นไหมว่าฝนมันตกนั่นน่ะ เดี๋ยวไม่สบาย